เอาครับ มื้อนี้มายกร่องครับ เนี่ยครับ ผมปลูกไว้สิบไร่ครับเนี่ยเกิดเบิดแล้วครับ เบิ่งผมครับ เกิดเบิดแล้วครับ ปลูกไว้สิบไร่เนี่ยครับเนี่ย เกิดเบิดแล้วครับ เบิ่งรถเนี่ยครับ อันนี้ผมว่านเกียร์แล้วเด้อครับเนี่ย ผมว่านเกียร์ไว้แล้วครับเนี่ย อยู่นี่มันมีอยู่ยี่สิบไร่ ผมบดเกียร์สี่สิบถุงครับเนี่ยผมว่านแค่สี่สิบถุง เกียร์ดิบเกียร์บักเมกเขานะครับเนี่ย เกียร์นี่ประโยชน์มันได้หลายอย่างครับ เป็นปุ๋ย ป้องกันโรคเชื้อรา ได้ครับ เพราะว่ามันเขตทั้งผมนี่บ่เคยเป็นโรคเลยครับเนี่ยผมว่านเกียร์ครับ มันผมบ่เป็นโรคเป็นอย่างเลย บ่มีใบหยิกใบด่างใบเหลียงครับเนี่ย นี่ครับ อืม <coughs> นี่แหละครับ ผมมายกร่องมื้อนี้ครับมื้ออื่นผมก็สิเอาคนงานมาปลูกครับ นี่แหละครับ ยกร่องอ่ะ โอ้แดดมันแก้มครับ นี่ละร่องอ่ะ อืม <coughs> นี่ครับ ผมใส่ผานไถเอานะครับเด้อยกร่องเด้อครับเด้อ <coughs> ผมใส่ผานไถเอาครับเนี่ยยกร่องครับ เออ เดินมาอีก เหิบมาอีก มาอีกมาอีกถ่ายมาอีกถ่ายมาฮอดพี่ละแล้วก็ยกหางขึ้นเลย เออ นั่นละครับพูดนะครับ ติดขี้ดิน นี่แหละครับแนวยกร่องผมครับผมใส่สองผานนี่ นี่แหละครับเนี่ย ข้อออกเนี่ยเอามีดข้อออกเนี่ย เอามีดมาข้อออก เนี่ยครับผมใส่สองผานนี่นะครับยกร่องครับเนี่ย เออ ซ้ำไถให้ไหมครับเนี่ยเบื้องรถครับ เนี่ยครับ ดินกระพุดีดีครับเบื้องเลย ของพอพอดีครับเนี่ยของอ่ะ ตรงดิ่งคือกันครับผัว หมดนะครับเบื้อง เออ โอ้แต่ว่ามันเหลี่ยมตาเนาะ นี่แหละครับ ซ้ำไถให้ไหมครับ นกเอานี่ตรงนี้นี่ มันปลูกง่ายพ่อมครับเสียบง่ายเลยครับเพราะว่าดินมันพุเบื้องรถผัวครับไป เออ เบื้องรถครับ พูดละครับลงไปข้างล่างพูดละครับ ความยาวมันแปดเซนครับเนี่ยความยาวมันแปดเซน ให้มันไปกว้างกว้างอยู่อยู่ทั้งล่างพุ่นครับกว้างทั้งพุ่นครับ ละครับบางคูมันรถครับปีเล็บเสียบดีจังเลยครับกว่า บางเลยครับตรงดิ่งคือกันละครับ เบื้องแถวนี้ผมเอาอันใจแอนมาเสียบครับเนี่ย ผมเสียบใจแอนลองเบิ้ง พุ่นละครับป้ามันผมมาครับหัวเต็มไปเบิดอยู่ พุ่นละป้ามันนะ อันพุ่นก็ สวนสวนมันคือกันครับหัว นะครับอืม อันนี้ผมว่านเกียร์แล้วเด้อครับเด้อเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับแล้วผมก็ไม่ได้ฉีดยา ปุ๋ยทั้งใบครับมีแต่หมูเพิ่นครับฉีดปุ๋ยหมักขี้หมูที่ไปท้ายทำของเพิ่นนะครับ ของผมนี่ว่านเกียร์แล้ว แล้วเลยครับเนี่ยบ่ใส่ปุ๋ยอีกเลยครับเนี่ย ถ้าเบิ่งได้นะครับครับช่วงเดือนธันวา ธันวามกราเนี่ยครับผมจะกู้ออกให้เบิ่งครับเนี่ยพวกเนี่ยว่ามันจะได้ไล่ละจากตัน นี่แหละครับ ยกร่องแบบมันบ่สูงปานใดครับเพราะว่าฝนตกมามันก็ ซึมเข้าเลยครับเนี่ยเพราะว่าคูมันเปแบบเขาไถเอานะครับเนี่ย นี่ครับ เบิ่งรถครับเนี่ย สองพันนี่แหละครับเนี่ย เนี่ยครับสองพันนี่นี่แหละครับเนี่ย นี่ เบิ่งเอาเลยครับนี่ละแนวยกร่องผมครับ
อ้าวถึงไม่เหลียวหรือวะ
ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดคือผมก็เฮ็ดเด้อครับเนี่ยเสียบง่ายๆคนคนงานนี่ จนว่าได้ดึงมือไว้ครับเพราะว่ามันเสียบโจม เพราะว่าดินมันผุย่อยไปเลยนะครับเนี่ยมันเสียบง่ายครับบ่คือร่องที่เขากบเข้าไป มองกลางนี่หากมันก็หัวมันก็มาได้ครับเนี่ย เพราะว่าดินมันผุแบบมันบ่แก่นครับมันบ่แข็งครับเพราะว่าดินมันปลูกใส่กันเด้ครับ น่ะโอ้ยงาม ตรงดิ่งคือกันเลยครับว่ะ เอาครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเด้อ จะลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้มึงตอนที่ตอนที่ไถไหม
ฮะ
ตอนที่ไถไหมมันเป็นไหน
เออเอาเอาเอาครับมาเบิ่งตอนไถก่อนครับสั้นน่ะเออ ไปนะนำก้นรถรถไปครับ ไป <coughs> ไปครับไปเบิ่งตอนไถครับไปที่เนี่ย อืม แดดเบิ่งรถครับแดดอ่ะแดดฮ้อนจังเลยครับพวก เออละถึงแล้วถึงแล้วตกมาเลยตกมาเลยตกมาเลยตกมาตกมาเออ เอาครับเบิ้งนะครับเด้อตอนไถครับเพีย เอาครับนั่นเห็นบ่ครับยกล้อขึ้นไปแล้วครับเห็นบ่น่ะ เออนะครับเบิ้งนั่นน่ะ ครับเห็นบ่ เออหันละครับดินซ้ำว่าเขาไถให้ไหมนะครับซ้ำว่าเขาไถ ไม่ให้ไม่รอบที่สองครับเบิ้งเอารถหัวครับหัว เออหันละครับเห็นบ่ มันก็เป็นคูดินผู้ย่อยดีๆครับ อืม อันนี้เขาปรับก็ได้ครับเด้อสิเอา ร่องเมตรร่องเมตรยี่สิบร่องแปดสิบได้เบิดครับ เอาฮ้อนแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เด้อขอบคุณเด้อครับที่ติดตามเด้อครับ เด้อ